สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับกระแสหุ้นประจำเช้าวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคม 2554 ค่ะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายังคงปิดได้ในแดนบวกนะคะ โดยปิดที่ 955.81 จุด เพิ่มขึ้น 18.99 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 19,991.22 ล้านบาท นักลงทุนสถาบันขายสุทธิ 75.28 ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 749.24 ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิ 673.43 ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปขายสุทธิ 1,347.39 ล้านบาท มาดูดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์นะคะเพิ่มขึ้น 166.36 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 47.61 จุด S&P เพิ่มขึ้น 20.92 จุด ส่วนดัชนีนิกเกอิเมื่อเช้านี้เปิดตลาดเพิ่มขึ้น 133.48 จุด ราคาน้ำมันในเม็กซ์นะคะเพิ่มขึ้น 2.57 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น 18 จุด ปิดที่ระดับ 2,173 จุดค่ะ สำหรับตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ปิดได้ในแดนบวกเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากสหรัฐประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐนะคะ ซึ่งออกมาดีเกินคาด ตรงนี้ก็สะท้อนถึงการใช้จ่ายผู้บริโภคของสหรัฐนะคะ ซึ่งปรับตัวดีขึ้น ตรงนี้ก็จะช่วยคลายความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ บริษัท Google ก็ได้ประกาศผลประกอบการออกมา ก็ดีเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกับตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปิดได้ในแดนบวกนะคะ หลังจากที่ผ่านจุดต่ำสุดที่บริเวณ 840 จุดมาแล้วนะคะ รับข่าวเชิงลบไปเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตของยูโรโซน หรือแม้กระทั่งความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะลุกลามเข้ามาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เริ่มคลี่คลายลงไปทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะขณะที่ข่าวบวกจากนี้ไปค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยจำกัดหรือชื่อเดิมก็คือบริษัทหลักทรัพย์ Far East นะคะ ได้รวมปัจจัยเรื่องของการปรับลดภาษีนิติบุคคลนะคะจาก 30% ค่ะ ลดลงเหลือ 23% ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในปีหน้า ดังนั้นช่วงนี้เป็นโอกาสที่นักลงทุนที่ถือเงินสดอยู่แล้วนะคะ หาจังหวะที่จะทยอยเข้าเก็บหุ้นได้นะคะ โดยสัปดาห์นี้มีแนวรับอยู่บริเวณ 930 จุด แนวรับถัดไป 920 จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 980 จุด แนวต้านถัดไป 990 จุดค่ะ สำหรับ สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันแล้วก็จับกระแสหุ้นต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ